ก็มาเล่นเกม roblox อีกเช่นเคย เย้ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับ map หนีหัวสุนัขนะคะ แต่ว่าความจริงมันไม่ได้เป็นคำไอ้นี่ขนาดนี้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะอยากบอกว่าอาจจะแบบ bug นะคะ เพราะว่าตอนนี้มัน bug มากเลยอะมัน bug แบบเหมือนมือเรานะคะ มันเปียกมันก็เลย bug เดี๋ยวพูดคุยเราต้องมาหาลูกแมวนะคะ โอ้ยกบ เราต้องมาหาลูกแมวนะคะ แล้วก็เอามาให้แม่แมวคนนี้นั่นเอง เราต้องหนีหัวหมาให้ได้ อุ้ยเขาเราบังเขาหรือเปล่าเนี่ย ช่วยด้วยลูกของฉันหายไป เอ่อ หายไปโปรดหาเจ็ดเจ็ดนะโปรดหาเจ็ดเด็ก และนำพวกเขามาที่นี่ ระวังมี monster โอเคเลยให้ฉันโอ้ยไม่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 ต้องแล้วไม่ต้องแล้วออกไปโอเคขอบคุณมาก กลัวหมา พาไปหน่อยว้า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 ยทุกคนได้ยินไหมเข้าไปในนี้ก่อนโอ้โหหมาตาแดงเกินไปแล้วไปแล้วนี่มันอะไรกันเนี่ยอุ้ยทางต้นทางต้นเฮ้ยทุกคนเฮ้ยทุกคนแบบตื่นเต้นมากแต่ว่าขอเข้าไปก่อนชึบนี่มันที่ไหนกันเนี่ยอ๋อเขาให้เลือกเฮ้ยบักอะบักจริงซ้ำชุบชุบอันนี้คืออุ้ยไม่รอดอันนี้ไม่รอดอันนั้นไม่รอดก็ต้องเป็นอันนี้อุ้ยถูกขังไว้ด้วยเออชุบเออมันบักอีกแล้วอ่ะ
วันนี้ออมมาด้วยใช่ไหมเนี่ย
อ่ะอันนี้รอด
มาด้วยก็เรียบร้อย
เฮ้ย
ถ้าวันไหนไม่มีออมมานะ
เมื่อกี้เกือบโดนอะชิบะอะไรนะอ๋ออะไรอ่ะอ๋ออะไรฟะเนี่ย
ขวดใหญ่เราขายสามสิบเท่าไหร่ทิพรสขวดใหญ่ขายสามสิบเท่าไหร่
อะไรก็ไม่รู้
เจ็ดร้อย
ว้าย
แลคตาซอยเราขายสามสิบห้าใช่ไหมสองร้านนี้ของเขาหมดเลยเหรอ
โอ้ยชิ แสดงว่าต้องไปฝั่งนี้ดิ แล้วไม่ใช่มันจะไปฝั่งไหนอ่ะ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ชีฟ ก็ ชิป ชี จะเอาฉะนั้นไปลอยทะเล เรารู้แล้วเราก็ต้องมาฝั่งนี้แต่ว่าแค่ต้อง บูลด็อกเฉยๆจบยมชนอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ผิดทางผิดทาง อันนี้อะไร ต้องอันนี้สิ ชีจะยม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 ไม่เอาไม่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  แล้วจะทำไงอ่ะ ว่าไม่เล่นอันนี้ดีกว่า ไปละ ว้ายบักอีกแล้วบักอีกแล้วบักอีกแล้ว ทำไมมันชอบบักฟ้า นี่บักอีกแล้วอ่ะบักอีกแล้วเข้าก่อนเข้า safe zone ก่อน มันบักอะทุกคน มันบัก ว้ายหมาใหญ่ก็มาแล้ว เราว่าเราไปหาแม่แมวก่อนดีกว่า ว้าย เพื่อนเพื่อนเพื่อนว้ายมากันเป็นฟองเลยบุ เนี่ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนสวัสดีเพื่อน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 ช่วยด้วยเพื่อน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 มาเพื่อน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 ช่วยด้วยเพื่อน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  เราต้องหนีไปให้ได้ วายบะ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 อารมณ์สมมากเลยว้าย เอ้ยอยากกลับไปอยากกลับไป อ๋อช่างมันเถอะเดี๋ยวแล้วนะคะจะมาแต่งตัวนะคะท่ามกลางฝูงชนที่ชลมุน แต่งตัวกันเถอะอย่าไปสนใจอะไรเลย เราจะมาแต่งตัวกันนะคะ นี่ใส่กระโปรงสุดเดท ไม่เอาดีกว่า จะสวมเชส ไม่ใส่ละ เราจะใส่ไอ้นี่ดีไหม วิอันนี้น่ารักนะแต่ว่าไม่พอดีตัวเรา เอาเออ เอาเป็นอันนี้ เอ้ยพอดีเอ้ยพอดีอยู่นะ แค่ต้องเอาบางอย่างออกไป
กลับบ้านแล้ว
นี่เอาเขาออกไป เอาเนี่ยออกไป โอเค ได้เลย เสร็จแล้ว ไป วิ่งหนี ดีขึ้นเยอะเลย เฮ้ย รู้สึกว่าพอใส่ชุดนี้ไม่มีสายตาอาฆาตเลยแม้แต่นิด ว้ายนี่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 เข้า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  เย้ สวัสดีแม่แมว สวัสดีเพื่อน คุมเพื่อนกัน เราจะมาปกคลุมเพื่อนกันนะฮะ ปกคลุม เรียบร้อย ไว้ ไว้ เพื่อนไม่ใส่ชุดอ่ะ ปกคลุมแม่แมว โอ้ยไม่ได้ เรามาซื้อของกันเถอะ เรามีศูนย์เหรียญ โอ้ ผิดหวังจัง ไปทางนี้นะทุกคน อุ้ยระวังลื่นกล้วยวายวายว่าอย่าลื่นกล้วยช่วยด้วย วาย นี่ว่ารอดนะนั่น อุ้ยเสื้อผ้าเราก็หายไปด้วยอะ ทำไมมันต้องมีไอ้กล้วยให้เรามาลื่นด้วย สงสัยอะ อยากไปเอากุญแจสีม่วงอะอยากเข้าไปในกรงสีม่วง ไว้ไว้ไว้ เอ้ยมันบั๊กอีกแล้วอ่ะ เรามีปัญหาตรงที่อะไรวะเนี่ยทำไมมันสโลว์อย่างเงี้ย บั๊กเยอะจริง ว้าย บั๊กอีกแล้ว เราต้องชิดซ้ายนะ ดูเหมือนนะท่ามันอะต้องชิดซ้าย ว้ายว้ายมันมาแล้ว โนโนโนอย่าเพิ่งบั๊กตอนนี้ ว้ายกระโดดทึบ รอดมาได้ ดีนะไม่บั๊กอะ จำได้ว่ามีกุญแจอยู่แถวนี้นะ กุญแจสีม่วงอะ นั่นมันกุญแจสีส้ม กุญแจสีม่วง วายวาย โอ้ย รู้สึกว่าบ่อยากเล่นแล้วอะ เนี่ยอยากซื้ออันเนี้ยอยากซื้ออันเนี้ย ปีกนะปีกปีกอยากเป็นนางฟ้าบินบนสวรรค์ ไอ้มันมาอีกแล้ววายกับเราอุ้ยมันบั๊กอะไรตอนนี้ปะเนี่ยอุ้ยแต่บั๊กก็มีประโยชน์นะมันวิ่งโดยที่เราไม่ได้กดเลยเออบั๊กก็มี กำแพงเพชรกำแพงเพชร วายมันมาแล้วมันมาแล้วช่วยด้วย ใครก็ด้วยช่วยด้วย เราจะใช้แบบบั๊กบั๊กแบบแบบนี้แหละดีแล้วชุบชุบชุบเออเก็บกุญแจไม่ได้ละเข้าห้องเลยเข้าห้องเลยเฮ้ยปีนปีนปีนเฮ้ยสำเร็จสำเร็จโว้ยโว้ยโว้ย อะไรคะเนี่ย บุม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 เออไอ้ช่วยด้วย
บอกแล้วพี่แต่พี่วีไม่เชื่อพี่วี
ผิดทางซะแล้วสิบุบบุบบุบบุ
ไม่อย่างน้อยเขาก็แม่เขาก็จะ
อีหมาบ้า
แม่เขาก็จะได้แบบโอ้ยเล็กเนาะอะไรอย่างเงี้ยไง
ไปไปไปเร็วๆสิไปเร็วไปเร็ว
ถ้าอยากไอ้หนึ่งอย่างพวกหนูนี่เรียบร้อยเลย
จะเอาเธอนั้นไปลอยทะเลไม่มีใช่ไหม เขาบอกว่ามันจะหลอกเราเฟ้ย อันที่ดูดีจะไม่ดีเท่าอันที่ดูไม่ดี ไปเลยไปเลยชิคาอุชาอุชากระโดดสิครับรออะไร มันก็มีอันเดียวอะสิ อุ้ยมันแอบซ่อนแฝง มันแฝงอันนี้ไว้อยู่ นี่ใช่เลย ก็คือเราไม่รอดอยู่แล้วใช่ไหม อ่ะช่วยน้องแมว หยิบ วิน้องแมวน่ารักมากเลยอ่ะตะมุตะมิมากอ่ะแม่แมวเอามาคืนแล้ว ว้าว อุ้ย thank you
ปีกอะไรนะที่มันเป็นปีกแค่เนี้ย
เราไปไหนต่อไปต่อไปต่ออยากให้มันบั๊กแบบเดินแบบนี้อีกอะ
อะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหยิบหยิบหยิบชอบเอย กุญแจดีมากเอาบั๊กอีกแล้วบั๊กอีกเออขอบคุณมากพระเจ้าวายจะตก เฮ้ยมันต้องมาหยิบกุญแจมาอีกแล้วเหรอ ไม่นะอีบ้า ขอบคุณแต่ที่หลังไม่ต้อง เฮ้ยกูจะกุญแจวายมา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  มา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  มันก็ไม่ต้องหยิบใหม่แล้วนี่ เข้าไปเลยเข้าไปเลย โอ้โห อีหมาบ้าอีหมาหัวยักษ์ จะเอาเธอนั่นไปลอยทะเลอุ๊ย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  แง่ จึ๊บจึ๊บจึ๊บตามเพื่อนไปไปเพื่อนเลยไปไปอ่ะเฮ้ย ก็แค่กระโดดแค่นี้ก็ไม่ได้ เพื่อนด้วยหน่อยดีกว่า เพื่อนกลัวเพื่อนมาเร็วๆ เพื่อนมาเร็วๆเพื่อนมาเร็วๆเพื่อนมาเร็วๆ เพื่อนเพื่อนมาเร็วๆ
มันเป็นอย่างนั้นแหละพี่
มาเร็วๆเลยเพื่อนเพื่อนมาเร็วเร็วเร็ว มาเร็วเสโอ๊ยโจโกโกโจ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 ว้ายโกโจโนนามิมันมาค้างอะไรตรงนี้เหรออ้ายโดนแน่เลยโดนจริงด้วย คือทุกคน คือเราเสียวเอาไป อยู่ดีๆมันก็บั๊กแล้วก็เดินไปเลยแล้วคือเราเสียวอย่างหนึ่งมากเลยอะคือ มันจะมีอย่างหนึ่งที่เรากังวลเว้ยเพื่อน ซึ่งเรามีเพื่อนอยู่บักหนึ่ง เราเล่นแอปบัสกับมันเฟยกลัวมันส่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมอะกลัวมันส่งไอ้นี่มาตอนเนี้ย ส่งเขาเรียกว่าอะไรนะ ใครก็ได้ช่วยฉันด้วยฉันอยากไปแล้วฉันไม่อยากอยู่บนหัวหมาแล้ว ใครก็ได้ช่วยฉันด้วยใครก็ได้ช่วยฉันดีใครก็ได้ช่วยด้วย อ๋อตายซะเลย ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะกลัวเพื่อนส่งแอปบัตมา โอเคนะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย